ท้ายชุมชนหาดวอนจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ติดทะเล ถ้ามาตอนเช้าก็มีอาหารเช้าง่ายๆที่อิ่มอร่อยมาช่วงสายหรือเย็นอาหารทะเลพื้นบ้านก็จัดเต็มรสชาติอร่อยแถมยังจัดจ้านและยังมีเครื่องดื่มแนวคาเฟ่และเครื่องดื่มปาร์ตี้บรรยากาศร้านคือดีมากๆช่วงเย็นคือโรแมนติกสุดๆ
ถ้า มา ลด และ บรร
วันนี้ต้องพาทุกคนมาชู้ตที่ร้าน Soulmate Bangsaen เขาตั้งอยู่ในชุมชนหาดวอนติดทะเลเลยเป็นร้านชิลๆง่ายๆบ้านๆ
เป็น
ตกแต่งไม่ได้หวือหวาอะไรแต่บรรยากาศคือดีสุดๆช่วงเช้าก็ลมเย็นสบายช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกคือแสงสวยมากนั่งรับลมเย็นๆชิลๆริมทะเลได้เลย
ช่วง ช่วง นั่ง
แต่ถ้าใครมาตอนเช้าที่นี่เขามีอาหารเช้าที่ต้อนรับวันใหม่อันสดใสด้วยนะ เป็นเมนูจานด่วนอิ่มกันง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นไข่กระทะที่หน้าแน่นๆและน่ากินขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นข้าวไข่ข้นแฮมอันนี้ เจ็ดสิบ บาทก็น่ากินไม่ไหว ข้าวต้มทะเลอันนี้ก็อร่อยหมึกกุ้งนี่มาสดๆเลย หรือถ้าอยากกินจริงจังขึ้นมาหน่อยเราก็แนะนำเป็นข้าวแห้งทะเล เห็นล้นๆแบบนี้ร้อยยี่สิบ เองนะ นี่เป็นเมนูจานด่วนจานไวสำหรับมื้อเช้าเช้าๆแบบนี้ใครมาออกกำลังกายหรือมาเดินเที่ยวบางแสนก็แวะมาเติมพลังกันได้นอกจากนี้เขายังมีเครื่องดื่มสไตล์คาเฟ่ด้วยนั่งจิบชากาแฟรับลมเย็นๆยามเช้าได้เลย
เช้า นอก มา
เครื่องดื่มแต่ละตัวก็ทำออกมาได้ดีเลยนะ แต่ถ้าใครมาสายๆหรือช่วงเย็นเขาก็มีเมนูอาหารทะเลพื้นบ้านอีกเพียบเลย อร่อยแถมยังน่ากินทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นห่อหมกทะเลจานนี้ สองร้อยสี่สิบหน้าแน่นมาก จัดเต็มทั้งหมึกกุ้งแล้วก็หอยแมงภู่ ตัวห่อหมกเนื้อแน่นอร่อยเลย จัดจ้านหอมเครื่องแกงเข้ากับเครื่องทะเลที่เขาใส่มาให้ และยังได้ความสดชื่นจากกลิ่นใบโหระพา ปูผัดผงกะหรี่จานนี้ สองร้อยเก้าสิบ ปูมาแบบเน้นๆ ใส่มาแต่ส่วนกรรเชียงผัดไม่ได้หอมกลมกล่อมหมึกผัดน้ำดำ สองร้อย บาท อันนี้สดและนัวเลยรสชาติถูกต้องถูกใจแล้วสุดๆแกงส้มปลากระพงถ้วยนี้
เลย แกง
สองร้อยสี่สิบ เหมือนใส่ปลามาให้ทั้งตัวเนื้อปลาเยอะมากที่สำคัญสดไม่คาว
เนื้อ
ผักก็มีหลากหลายชนิดในถ้วยนี้
เผา
ส่วนอันนี้เป็นข้าวผัดต้มยำทะเลอร่อยมาก รสชาติเข้มข้นข้าวไม่แฉะ ได้รสต้มยำกันแบบเต็มๆ
แฉะ
ด้านบนเขาจะมีหมึกและกุ้ง top มาด้วยนะ จานนี้คืออร่อยเลยมี สิบ คะแนนให้สินอกจากอาหารแล้วเขายังมีเครื่องดื่มที่เหมาะกับสายปาร์ตี้ด้วย มาครบไม่ว่าจะเป็นค็อกเทลม็อกเทล น้ำสีหรือเก๊กฮวยมีฟองคือมาครบ เผื่อใครมารวมตัว hang out กับเพื่อนหาของอร่อยกินก็มาที่นี่ได้เลย มาที่เดียวได้กินทั้งของอร่อยและปาร์ตี้ต่อ
มา
ไม่ต้องวนหาหลายร้านมาที่เดียวคือจบ
ไม่
บรรยากาศก็ดีฟังดนตรีสดเขาเสียงคลื่นทะเล ลมโกกเย็นสบายตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนต้องกด save คลิปนี้ไว้เลยนะ เป็นหนึ่งร้านที่ติดทะเลบางแสนบรรยากาศดีมากๆ มีอาหารให้อิ่มอร่อยทั้งมื้อเช้ากลางวันหรือเย็น เครื่องดื่มคาเฟ่หรือเครื่องดื่มปาร์ตี้ก็มี จบครบจริงๆร้านนี้ ส่วนใครอยากตามมาร้านเขาตั้งอยู่ท้ายหาดวอน ใกล้ๆกับสะพานปลาเลย เปิดทุกวันเลยนะ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ไหนๆวันนี้ก็มาบอกพิกัดแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด repost แท็กเพื่อนและมากันเลย